เจ็บแล้วต้องจำ แฉ สิบแปด กลโกงมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์ ที่ตำรวจอยากให้รู้ไว้ก่อนตกเป็นเหยื่อ ดังนี้
หลอกขายสินค้าออนไลน์
หลอกให้สมัครงานเสริมออนไลน์
หลอกให้กู้เงินออนไลน์
ข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว แก๊งคอลเซ็นเตอร์
หลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบต่าง
ๆ หลอกให้รักแล้วลงทุน
หลอกให้รักแล้วโอนเงิน
ปลอมแปลงหรือแฮ็กบัญชีไลน์หรือ เฟซบุ๊ก ของเพื่อน
แชร์ลูกโซ่
หลอกให้เล่นการพนันออนไลน์
หลอกให้โหลดโปรแกรมควบคุมคอมพิวเตอร์
ส่ง คิว อาร์ Code หลอกให้โอนเงิน
ฉ้อโกงในรูปแบบอื่น
ๆ โฆษณาเชิญชวนไปทำงานต่างประเทศ
หลอกลวงให้ถ่ายภาพโป๊เปลือยเพื่อใช้ข่มขู่เรียกเงิน
หลอกให้เปิดบัญชีธนาคาร
ข่าวปลอม
เรียกค่าไถ่ทางคอมพิวเตอร์
ฉะนั้นวิธีการที่จะป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพบนโลกออนไลน์ได้ดีที่สุด จึงหนีไม่พ้นสติและการติดตามข่าวสารที่มีความเชื่อถือได้ และหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม และหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง